สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันใน EP เที่ยวบ้านคนดูนะคะ ที่ไม่ได้ทำนานมากเลยนะคะ จนลืมไปแล้วนะคะเนี่ยว่าอยู่ที่ EP ที่เท่าไหร่แล้วนะคะ คือแบบเมื่อก่อนทุกคนส่ง ID ให้เราเยอะมาก แต่ว่าเดี๋ยวนี้น่าจะไม่ค่อยมีคนสร้าง ID แล้วล่ะทุกคน ก็ถ้าใครสร้างนะเม้นบอกได้นะคะ วันนี้เนี่ยก็เลยถือโอกาสเอาคอมเมนต์นี้นะคะ มาเที่ยวนะคะ ทุกคน มันเป็นคอมเมนต์ที่เขาบอกว่าให้มาร้านข้าวหน่อยนะคะ ก็พร้อมทิ้ง ID ไว้เสร็จสรรพเลยนะคะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวมารีวิวกันว่าเป็นยังไงนะคะ ทุกคน ร้านนี้นะคะที่ดูมาเนี่ยน่าจะเป็นร้านข้าวไข่เจียวนะคะ เพราะว่ามีชื่อร้านป้ายร้านบอกแบบละเอียดชัดเจนเลยก็คือร้านข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่น้ำพริกสุดอร่อยนะคะ แล้วก็มีราคาติดไว้ก็คือ 35 บาท 2 ฟองนะคะ น่ารักมากเลยนะทุกคน แถมยังมีการแบบว่าจัดเรียงไข่ไก่ แล้วก็มีการจัดเรียงอาหารด้วยนะทุกคนบุฟเฟ่ต์แล้วก็มีร้านสีแดง มีการตกแต่งน่ารักมากทุกคนละเอียดแบบชัดเจนเลยนะคะ แถมตรงนี้เนี่ยภายในร้านก็จะมีเป็นเตาด้วยนะคะ เอาไว้ทำกับข้าวหรืออาหารนะ แล้วก็ตรงนี้มีหม้อหุงข้าวด้วยนะคะ เปิดได้ไหมเนี่ยเปิดแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีตู้กดน้ำด้วยนะคะ บริการตัวเองเขียนระบุชัดเจนเลยนะคะ อันที่จริงเนี่ยมีการแบบว่า โอ้โห ทุกคนไอเดียดีมาก เอาไดร์เป่าผมมาทำเป็นก๊อกน้ำนะคะ แต่ก็น่ารักดีนะทุกคน แบบเป็นตู้กดน้ำตามร้านอาหารอะไรแบบนี้นะทุกคน ถือว่าสร้างสวยมากเลยค่ะ น่ารักมากเลยนะ นี่แบบว่านึกถึงมาก่อนเลยนะคะ ที่มาสร้างแล้วก็มาดูนะคะ ทุกคน ต่อไปเดี๋ยวไปดูภายในร้านกันบ้าง ตรงนี้นะคะ ด้านหลังสุดจะเป็นโซนโต๊ะอาหารนะคะ มีโต๊ะมีเก้าอี้สำหรับทานอาหารทานกับข้าวอะไรพวกนี้นะ สำหรับทานไข่เจียวแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นร้านข้าวไข่เจียว มีโต๊ะอย่างดีเลย อุ้ยทุกคนแป๊บหนึ่งมันกระตุกนิดหน่อยต้องขออภัยด้วยนะคะ มีการตกแต่งเป็นต้นคริสต์มาสด้วยทุกคน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในเทศกาลคริสต์มาสก็ตามนะคะ แต่ก็น่ารักมากเลยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ถ้าใครอยากส่ง ID สิ่งก่อสร้างให้เราเนี่ยก็เม้นบอกชื่อได้เลยนะคะ ส่วนของน้องคนนี้เราไม่รู้ว่าน้องเขาชื่ออะไร เพราะว่าเขาไม่ได้ทิ้งชื่อไว้ให้นะคะ แต่ว่าพี่จะทิ้งคอมเมนต์น้องไว้แล้วกันนะ เป็นคอมเมนต์หน้าคลิปเลยนะคะ ทุกคน ประมาณนี้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Lodi Sakura ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน